แฟนมวยที่อยู่เชียงใหม่นี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะพี่เล็กนะ
ครับตอนนี้ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเพชรชมพูนี่เขาแจ้งผมไหมครับว่าเขาจะเดินตามรอยน้องตุ้มปริญญา
ครับ น้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบาโอ
เกียรติบุษบาค้รับผมครับอ่า
ครับ ก็วันนี้ทีมงานของบุญลานามวยไทยอาจารย์บุญ ทีมงานของอาจารย์เกียรติศักดิ์ปัญโยแสงนะครับก็ เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกัน
ยกที่หนึ่ง
เอาละครับ
round one
จับตาดูเลยครับพี่น้องแฟนมวย
กราบเรียนเชิญพี่สรวิทย์ภายในนะครับผมจะได้
ประเภทพละไม่เลิกนะครับ
ครับกราบเรียนเชิญ
สกัดเพชร ในขณะที่เพชรชมพูนี่ครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับรายนี้อัดแข้งขวา เนี่ยครับดูรูปร่างก็ถือว่าใกล้เคียงครับ จบยังไงครับน่าสนใจมากเปิดหัวเรียกน้ำย่อยครับ นักมวยสาวนายะเจริญรอยตามรุ่นพี่น้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบาหรือเปล่าครับเพชรชมพู โอ้แต่ว่าดูครับอาวุธของสกัดเพชร เนี่ยครับเปิดหัวมานี่สนุกเลยนะครับสนุกเลย ดูกันยาวๆเลยครับ รูปร่างพอกัน อาจารย์นพดลกิรัตนันทพรครับผู้ชี้ขาดบนเวที วันนี้เป็นรายการเรียกน้ำย่อยมวยท้องถิ่นนะครับวันพรุ่งนี้รายการใหญ่ลูกที สกัดเพชรมวยจากองค์ก๋อย โอ้ซ้ายโอ้โหดู ครับ
In the beginning of the first round, เพชรชมพู the blue corner try to start the game by left kick over his very nine shot direct on the body of สกัดเพชร the red corner. เพชรชมพู start the game already.
โอ้ดูอาวุธนี่เหมือนกันเป๊ะเลยกับมวยคนนี้อยู่ที่ อยู่ที่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีสภาพร่างกายการฟิตซ้อมครับ ดูว่าอาวุธนี่เหมือนกันเลยครับ เนี่ยครับดูครับโอ้โหเข่าขวา โอ้โหยกแรกโอ้แข้งขวา เอาละครับเปิดหัวเรียกน้ำย่อยสนุกเลย ยกหนึ่งนะครับต่อยกันห้ายก โอ้ถูกคู่ถูกเวลาจริงๆครับเรียกน้ำย่อยศึกมวยไทยเวียงพิง เวทีมวยชั่วคราวตลาดมอสเปซแห่งนี้ ดูกันยาวๆครับอย่างที่ผมอยากได้ทราบครับสภาพร่างกายการฟิตซ้อมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีครับ ยกหนึ่งปลายยก โอ้เนี่ยครับ ตอนตอนนี้แฟนมวยแฟนมวยเริ่มจะแน่นแล้วนะ แน่นแล้ว โอ้น่าสนใจนะพี่เล็กนะ
ท่านอาจารย์นพดลก็สับมือให้ทั้งคู่ชกครับแต่วันนี้ เจ้าสกัดเพชรครับ ยังนิ่งอยู่ครับพยายามวางแข้งขวาทีหนึ่งเพช ชมพูก็ต่อยขวามาทีนึงเอาช่วงปลายยกโอ้โหสกัดเพชรก็ต่อยขวาทีนึง เกมในยกแรกครับอ่ายัง ยังเพิ่งเริ่มต่อยขวาทีนึงครับเจ้าเจ้าสกัดเพชรมา
แดงสกัดเพชรคมก่อยน้ำเงินเพชรชมพูสันป่าตองครับ
หลังจากดูชั้นเชิงกันมาในยกที่หนึ่งครับ เปิดเกมมาในยกที่สองนี่ทางสกัดเพชรสองทางครับพยายามเปิดเกมด้วยการออกหมัดขวาไปทีนึงเอา เจ้าเพชรชมพู ไปเจาะยางเข้าไปแต่สกัดเพชรครับวางแข้งขวาไปทีนึง เกมวันนี้ครับถือว่าต่างฝ่ายอยากจะเก็บชัยชนะให้ได้ครับ อนาคตอาจจะได้ไปชกในศึกเพชรยินดีที่กรุงเทพครับถีบหน้าไปทีหนึ่งสำหรับเจ้าสกัดเพชร เพชรชมพู ไม่ถอยนะครับพยายามขยับสกัดเพชรมาเพชรบุตร ล็อกคอได้ไปเข้าขวาทีหนึ่ง ไปเข้าซ้ายแต่มันยังไม่ถนัดครับมา
เอาละครับโอ้ประเภทเข่าในเหนียวหนึบเลยครับ เพชรชมพู ในขณะที่สกัดเพชรแข้งขวาจับตาดูเลยครับเอาซ้าย ซ้ายกับขวาครับ ขยับขยับเข้าหาสกัดเพชรพยายามมีหมัดขวาครับสกัดเพชรมุมแดงโอ้แต่ว่าเพชรชมพูนี่แข้งขวาโอ้ต่อยหมัดแข้งขวา เอาละครับยกสองครับเกมนี้เริ่มจะสนุกขึ้นนะครับ รูปร่างนี่พอกันเลยครับซ้ายหมัดขวาเอาละครับ โอ้ยซ้าย โอ้น่าสนใจมากครับน่าสนใจมาก จบยังไงครับจบยังไงครับ โอ้พี่น้องแฟนมวย หมัดขวาของสกัดเพชรก็ใช้ได้เลยนะครับ ในขณะที่แข้งขวาของเพชรชมพูก็ไม่ธรรมดา โอ้ลูกถีบตอนนี้แฟนมวยเริ่มจะหนาตาแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากโอ้ยแข้งขวานี่นี่ เอาละครับแต่ว่ายี่ห้อของเพชรชมพู เนี่ยครับ ต้องโดนก่อนครับ เพชรชมพู หัวจิตหัวใจโอ้ยเข้าขวาเข้าขวา โอ้โหเอาละครับ ยกสองนะครับมวยคู่หนึ่งครับพี่น้องแฟนมวยที่กำลังเดินทางมาถึงนะครับ นี่เป็นแค่คู่หนึ่งนะครับ แดงนี่สกัดเพชรน้ำเงินเพชรชมพู โอ้ยแข้งขวา กำลังใครจะหมดครับยืดเยื้อไปแล้ว เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้แฟนมวยเริ่มจะแน่นแล้วนะครับ หมด ตอนนี้แพทย์สนามนี่ได้รับเกียรติจากคุณหมอ คุณหมอที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับตอนนี้เธอโด่งดังมาก นักมวยดัง ปินาไทยเอกบาร์เบอร์นะครับวันนี้มาเป็นแพทย์ประจำสนามให้กับทีมงานเพชรยินดีภาคเหนือนะครับยกที่สาม สกัดเพชรเพชรชมพู เอาละครับกำลังใครจำหมดครับยืดเยื้อไปแล้ว ยกสามนะครับ มวยคู่ต่อไป วันมีชัยพยัคฆ์ดาวหุ้ยแข้งขวาด้วยนี่ โอ้แข้งขวาของสกัดเพชร อาจารย์นพดลจิระนันทาพรนะครับโอ้ยขวาเหมือนกันครับเอาละครับหนักแรงทั้งคู่ครับ จบยังไงครับ ต่อยหมัด หมัดขวาของ สกัดเพชรโอ้ยเพชรชมพูนี่เปิดหน้าเปิดตานี่อันตรายนะครับ ยกสาม โอ้ยลูกทีบ อาวุธก็เหมือนกันนะครับพี่น้องแฟนมวยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับ อยู่ที่พละกำลังการฟิตซ้อมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีครับโอ้เนี่ยครับลูกทีบ รูปร่างก็พอกันเลย คู่ต่อไปนะความพร้อมโอ้โหแข้งซ้าย เอาละครับ ดูแล้วไม่กลัวด้วยนะครับเพชรชมพู อ่ะพี่เล็กเกมเริ่มจะสนุกนะครับ
เกมในยกที่สามนะครับทั้งเพชรชมพูและสกัด เพชรครับมาสงครามเข่าเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ไถเข่าขวาไปทีนึงสำหรับเจ้าสกัดเพชร เพชรชมพูยังหาจังหวะ สกัดเพชรก็ยังมา พันสามนี่ครึ่งทางแล้วครับสกัดเพชรต่อยขวาเพชรชมพูต่อยแข้งซ้ายหน้าไปทีนึง เพชรชมพูไทยโอ้ยเพชรชมพูครับไปซ้ายสูงไปทีนึงแล้ว ทำได้ทำเลยครับลูก ไม่ต้องมนแทรกครับ ศึกมวยไทยเวียงพิงอย่าให้เสียชื่อครับ มวยไทยเพื่อการท่องเที่ยวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดของเราครับไถเข้าขวาไถเข้าซ้ายไถเข้าซ้ายไถเข้าขวาไปทีนึง ต่อยาไปขานะครับสำหรับสกัดเพชรครับ ตีเข่าขวาสวนครับสำหรับเจ้าเพชรชมพูตีซ้ายเข้าไป เพชรเริ่มเดินเข้าหาโยนเข่าซ้ายครับเข่าขวาอีกหนึ่งตีเข่าขวาโอ้โห เกมในช่วงปลายยกที่สามบะออกเชียงใหม่ร้านเทียนหอมโซนอาหารฟู้ดทักฉุนกะเพราครับเดี๋ยวเรามาติดตามเกมในยกกันยกที่สี่กันต่อครับพี่หนุ่มครับ
ยกที่สี่ครับ เอาละครับต่อยมัดเพชรชมพูขยับขยับเข้าหาสกัดเพชร โอ้ถือว่าสนุกนะครับเรียกน้ำย่อยมวยคู่ที่หนึ่งนะครับ ศึกมวยไทยเพียงพี่โอ้ยเข่าขวาเอาคืน เพชรชมพู เอาละครับ สู้สักอย่างครับเพชรชมพู
Ladies and gentlemen, the Muay Thai in this round is very important round because when when this round take it easy or control the game in the final round and finish.
โอ้ยต่อยมัด
It's very nice shot by hit with the knee from the blue corner. The red corner back back by hit with the left knee, hit with the right knee. Petchompu hit with the left knee. Oh, it's amazing.
โอ้ถือว่าสนุกนะครับยกสี่ครับ ยกสี่ โอ้ยซ้าย โอ้สกัดเพชรนี่ทว่าไม่เลิกดูครับ โอ้ยจังหวะนี้
โอ้โหพี่หนุ่มครับไปโดนอะไรเข้าครับ
โอ้โดนเข่านะครับ
น่าจะเป็นเข่าขวา
โดนเข่าขวาครับ
ของสกัดเพชรครับแม็กเขาไปที่ซี่โครงซี่สุดท้ายเลยนะ
โดนนับแปดไปแล้วนะครับเอายกสี่ครับ
โมเมนทัมมาสเตอร์ครับโดนเรเกมแอนเข้าทีเอ
จบกันพี่จบเออ พี่เน้นท้องพี่เน้นท้อง
Oh, very nice shot and very soft by hit with the knee from the red corner.
เออสวยพี่
เอารถกันครับเอา
ท้องพี่ เข่าพี่เข่า
สายของเพชรชมพู เอาละครับ โอ้แต่ว่าหัวใจยังสู้อยู่อะครับเพชรชมพู ยกสี่ครับ คู่ต่อไปวันมีชัยพยัคฆ์ขาวนะครับ อยู่ในความพร้อมเลยครับ เอาคู่ต่อไปนี่ เป็นมวยเด็กเล็กๆก่อนนะครับ โอ้โหแข้งขวาไม่นี้ ถือเร่งทองรัวครับปลายยกแล้ว ยกสี่ แต่ก็พยายามกัดฟันสู้ครับ เพชรชมพู ยกสี่ปลายยก โอ้ยขอบคุณกรรมการยุติแล้วครับกรรมการยุติแล้วครับ โอ้
Red corner สกัดเพชรสอง